พลตำรวจตรีรุ่งโรจน์ ฐากูร ปุญญศิริ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยถึงการเตรียมรักษาความปลอดภัยในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ ที่จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่ 2 ว่าได้จัดเตรียมกำลังพลดูแลความปลอดภัยสส สว และประชาชนที่มาร่วมสังเกตการเช่นเดิม แต่จะประเมินสถานการณ์ด้านการข่าวในวันนี้และพรุ่งนี้ก่อนตัดสินใจปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงมาตรการ ซึ่งเบื้องต้นจะย้ายร้านค้าหาบเร่แผงลอยในบริเวณศูนย์ราชการกทมเกียรติกายออกไปไว้ในจุดเดียว เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยกับทุกฝ่ายด้านนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวถึงการเตรียมพื้นที่รับผู้ชุมนุมว่าได้เตรียมพื้นที่บริเวณใกล้เคียงศูนย์ราชการเกียรติกาย 4,000 ตารางเมตรสำหรับการชุมนุมในวันที่ 19 กรกฎาคม และจะนำบทเรียนจากการชุมนุมครั้งก่อนมาปรับปรุงพร้อมกับประสานงานกับตำรวจในพื้นที่ในการดูแลเรื่องการจราจรให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้น
แต่ผมว่าวันแรกน่าจะวันที่ค่อนข้างพีคนะสถานการณ์ก็น่าจะไม่น่าจะมีอะไรที่มากแล้วผมว่าเกียรติกายก็คงเป็นจุดที่มีเฉพาะวันมีการประชุมสภาช่วงที่ประชุมก็อาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากเพราะว่าคนก็อยู่ในสภากันอะไรเงี้ยครับ
ทั้งนี้หากผู้ชุมนุมต้องการพื้นที่เพิ่มสามารถแจ้งได้ซึ่งกรุงเทพมหานครจะดำเนินการจัดหาพื้นที่ใกล้เคียงเพิ่มเติมให้ต่อไป นฤมล อุดมพรรายงาน